สวัสดีเพื่อนชาว Techhangout AUTO นะครับ ผมกับแอดมินนายอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เรามาอยู่กับ Jeep Cherokee เอ็กซ์ เจ ปี สองพันหนึ่ง ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถยนต์ของแอดมินเองนะครับเลยจะมารีวิวกันสักเล็กน้อยว่าเมื่อรถราคา สองแสน สามแสน บาทในตอนนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจคันหนึ่งแต่ถ้าตอนนี้มันยังน่าเล่นไหม มีอะไรน่าสนใจบ้างในรอบคันการขับขี่ต่างๆนั้นเลยอยากจะมารีวิวคันที่แอดมินใช้เป็นประจำเป็นคันหลักของแอดมินกันบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในเรื่องของการขับขี่การใช้งานอัตราสิ้นเปลืองต่างๆหรือว่าข้อสังเกตปัญหาที่ต้องดูเมื่อซื้อคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเราก็มาขับเจ้า Jeep Cherokee เอ็กซ์ เจ นะครับปี สองพันสอง นะฮะตัวนี้ก็เป็นรถของแอดมินเองนะฮะก็ใช้มาระยะเวลาค่อนข้างนานเหมือนกัน แต่คันนี้ก็คือซื้อมือสองมานะครับผมไม่ได้ซื้อตั้งแต่ป้ายแดงก็ใช้มาประมาณ ห้าหก ปีได้ตั้งแต่สมัยเรียนซึ่งราคาตอนเปิดตัวมันก็น่าจะประมาณสองล้านกว่าๆเลยนะครับ ในสมัยนั้นต้องบอกว่าเป็นรถที่เป็น luxury คันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเป็นรถที่แพงพอสมควรเลยแหละแต่ในตอนนี้แล้วเมื่อผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีนะฮะ ระยะเวลาผ่านไปราคาก็ตกตอนนี้ก็ซื้อได้กันในราคาแค่มัน สองสาม แสนเท่านั้นถ้าสภาพดีๆนะในตัว เอ็กซ์ เจ โฉมมนนะครับคันนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้าคนจะซื้อรถรุ่นนี้ก็ต้องเตรียมตังค์สำหรับการซ่อมทั้งหมดเท่าตัวหนึ่งเลยอ่ะก็อย่างเช่นคันนี้แอดมินก็ทำไปเกือบ สองสาม แสนแล้วก็เท่าตัวรถแล้วหาซื้ออีกคันหนึ่งเลยก็เปลี่ยนอะไรเยอะมากๆเลยนะครับซ่อม service ทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นให้มันใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นด้วยก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นละกันมันมันไม่ค่อยจุกจิกนะในการใช้งานจริงๆแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับ rate ราคาในมือสองด้วยกันนะ Jeep Cherokee ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับได้ดีมากๆคันหนึ่งทั้งการลุยหรือว่าความแข็งแรงช่วงล่างต่างๆความแน่นความปลอดภัยแน่นอนว่ามันดีกว่ารถญี่ปุ่นในสมัยนั้นเยอะมากๆแล้วเช่นเดียวกันนะฮะ แน่นอนว่าคันนี้นะฮะก็จะใช้เครื่องยนต์ สี่พัน ซีซี เลยนะครับ สี่พัน หก สูบแถวเรียงจัดเต็มนะครับกินน้ำมันเยอะมากๆหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแล้วก็แรงบิดสามร้อยห้านิวตันเมตรแน่นอนว่าเป็นรถสายลุยนะครับก็จะเน้นเรื่องของแรงบิดเล็กน้อยเพื่อในการลุยในการปีนป่ายหรือว่าในการลากจูงต่างๆแรงบิดก็จะเยอะนิดนึงเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ใช้น้ำมันเบนซินเก้าหนึ่ หนึ่งเก้าห้า นะครับผมส่วนเรื่องของอัตราเร่งก็ตอนเปิดตัวมันน่ะมันจะศูนย์ถึงร้อยประมาณ สิบเอ็ด วิเฮ้ยถือว่าแรงใช้ได้ แต่ตอนนี้คันนี้แอดมินติดระบบแก๊ส แอล พี จี นะครับเป็นระบบหัวฉีดทำให้เรื่องของอัตราเร่งอาจจะไม่ได้ปูดปาดเท่ากับตอนน้ำมันสมัยแรกๆเท่าไหร่นะแต่ถือว่าก็ยังการขับขี่ก็ยังโอเคเมื่อเทียบกับราคา สองแสน สามแสน แบบนี้แต่การขับขี่การขับขี่ทางไกลมันนิ่งมากๆเลยก็ช่วงล่างมันเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ในเรื่องของการบำรุงรักษาก็ต้องดูดีๆกันนิดนึงมีอู่ประจำหรือว่ามีคนแนะนำก็จะช่วยให้ไม่โดนแบบไม่โดนย้อมแมวได้ง่ายมากซื้อมือสองก็ต้องดูกันดีๆนิดนึงละกันแต่คันนี้นั้นในเรื่องของอัตราเร่งต่างๆก็ถือว่าพอเร่งสนุกละกันแต่อาจจะไม่ได้ปูดปาดคือแรงบิดมันเยอะนะให้เวลาเร่งแซงหรือว่าเวลาแบบพุ่งอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเฮ้ยดูหลังติดเบาะได้นิดๆละกันแต่เข็มมันจะไม่ได้กวาดไปเร็วมากนักนะครับแต่เน้นเรื่องของแรงบิดซะมากกว่าแน่นอนว่าเรื่องของอัตราเร่งอาจจะไม่ได้ปูดปาดนะครับแต่เสียงเครื่องแรงบิดอะไรพวกนี้มันค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเครื่องมัน สี่พัน ซีซี เลยเนี่ยเวลาเหยียบปั๊บรอบมันจะกวาดไป สี่พัน ห้าพัน แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ค่อนข้างเร็วแต่แน่นอนว่าตัวนี้มันเกียร์แค่สี่ speed มันอาจจะไม่ได้มีการทดอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะครับแน่นอนว่ายุคนั้นก็สี่ speed มันก็เพียงพอแล้วแต่สมัยนี้มันก็ไปสิบ speed กันไปแล้วนะครับถือว่าพัฒนาขึ้นเยอะมากๆส่วนความเร็วนะศูนย์ถึงร้อยเคยทดสอบนะครับประมาณสิบสี่วิเลยนะครับก็อาจจะด้วยอายุของตัวรถแล้วเปลี่ยนล้อที่ใหญ่ขึ้นการยกสูงสองนิ้วต่างๆการเปลี่ยนเป็นระบบแก๊สก็อาจจะทำให้มีผลทำให้อัตราเร่งไม่ได้ดีเท่ากับช่วงแรกๆแต่ก็ถือว่ามันเหยียบมันก็แบบ มันก็ไปอยู่นะครับ เนี่ย คือจริงๆ เอ็กซ์ เจ อ่ะบุคลิกมันจะเป็นรถที่มันดุดันกว่าตัว Cherokee แซด เจ หรือว่า Grand Cherokee แซด เจ ตัวนั้นอ่ะมันจะเหยียบไม่ค่อยไปครับมันจะค่อยๆนุ่มๆนวลๆแต่ตัวนี้คือมันจะกระชากกว่าก็ยังคงมีความขับสนุกอยู่บ้างนะครับผมแต่ด้วยอายุของรถหรือว่ารูปทรงตัวรถอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการทำความเร็วเท่าไหร่มีแนวรถที่ค่อนข้างเหลี่ยมๆต้านลมอย่างเงี้ยครับรวมถึงในช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ไม่ได้ไวนะครับผมคือช้ามากๆเลยละกันแต่ช่วงศูนย์ถึงร้อยหรือว่า แปดสิบถึงร้อย หกสิบถึงร้อย อันนี้ถือว่ายังพอแบบ เออเร่งแซงได้ไม่น่ากลัวแล้วก็เร่งแซงรถบรรทุกได้สบายๆเลย ในเรื่องของการเก็บเสียงแน่นอนว่า <laughs> รถอายุ ยี่สิบ ปีแบบนี้นะครับแล้วก็ด้วยรูปทรงที่เป็นรูปทรงแบบป้านๆเหลี่ยมๆแบบนี้การเก็บเสียงไม่ดีอันนี้พูดตรงๆเลยทั้งการเก็บเสียงถนนการเก็บเสียงตามขอบประตูอันนี้คือแอดมินเปลี่ยนยางใหม่แล้วนะมันก็ยังมีเสียงเข้ามาได้ง่ายมากๆรวมถึงประตูต่างๆกระจกพวกนี้มันค่อนข้างบางนะครับทำให้เสียงลมเสียงรถข้างๆเข้ามาได้ง่ายมากๆเลยรวมถึงเสียงเครื่องยนต์นะครับแน่นอนมันเครื่องสี่สูบแบบนี้เสียงมันก็เข้ามาเยอะมากๆเนี่ยตอนเร่งอย่างนี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าความเร็วเกินร้อยหนึ่งเมื่อไหร่นั้น เสียงลมมันจะเข้ามาแบบโอ้ดังมากๆเลยนะครับ ก็เป็นจุดที่ก็ต้องทำใจกันนิดนึง เนื่องจากตัวรถของมันก็นานมากแล้ว การซีลเก็บเสียงต่างๆ สมัยนั้นก็อาจจะไม่ได้เน้นมากนะ แต่ถ้าเทียบกับสมัยนั้นด้วยกันแน่นอนว่ามันดีกว่าพวกรถคันอื่นแน่นอนครับ เนื่องจากเป็นรถที่เป็นรถยุโรปรถอเมริกันพวกนี้มันจะเน้นเรื่องนี้มากกว่ารถญี่ปุ่นในสมัยก่อนนะ แต่ถ้าเทียบกับในยุคนี้แล้วตอนที่แอดมินขับแบบนี้แล้วมันก็มีเสียงลมเข้าตามขอบประตูเข้ามาได้ง่ายนะครับ ตามช่วงล่างตามล้อต่างๆพวกนี้ก็จะมีเสียงเข้ามาได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองก็แอดมินก็ใช้มาหลายปีแล้วก็พอจับได้คร่าวๆนะครับ ถ้าใช้แก๊สมันก็จะได้ประมาณ ห้า โลลิตรนะฮะประมาณนี้ในต่างจังหวัดนะ แล้วก็ในเมืองประมาณ สี่ โลลิตรนะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่กินน้ำมันมากๆ ถ้าไม่ได้ติดแก๊สนี่บอกเลยว่าหนักหน่วงนะฮะผมนี่ติดแก๊สก็เมื่อติดแก๊สราคาน้ำมันราคาแก๊สมันก็ถูกลงนะครับ ก็ทำให้ขับขี่อาทิตย์หนึ่งก็เติมประมาณ ห้าร้อย ก็ขับได้อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กิโล สามร้อย กิโลประมาณนี้ ก็ถือว่ายังพอรับได้ไม่ได้เปลืองอะไรถ้าเทียบเป็นแก๊สนะ ก็พอๆกับพวกรถยนต์ C segment ทั่วไปนะครับผม แต่ถ้าใช้น้ำมันจริงๆเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า อย่างเงี้ยบอกเลยว่าหนักหน่วงลิตรหนึ่งก็แพงมากๆ แล้วก็กินอย่างนี้บอกเลยว่าไม่ไหวนะครับ ต้องติดแก๊สจริงๆ แล้วก็เป็นถังแก๊สขนาด เก้าสิบหก ลิตรนะครับ ก็ทำให้ขับได้ค่อนข้างไกลนิดนึง ก็แนะนำให้ติดระบบแก๊สแบบนี้ซะมากกว่า ส่วนเรื่องของระบบแก๊สต่างๆ ความร้อนพวกนี้ก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับผมถ้าจะใช้งานคันนี้อยากให้เช็คเรื่องของพัดลมระบบแก๊สต่างๆ ให้มันโอเค รวมถึงระบบระบายความร้อนพวกหม้อน้ำต่างๆ อยากให้แบบเปลี่ยนใหม่หรือว่าเช็คระบบใหม่ทั้งหมดมันก็จะทำงานได้ดีขึ้น เพราะว่าคันนี้มันมีปัญหาความร้อนนะครับก่อนหน้านี้อันนี้คือแอดมินทำมาหมดแล้วมันก็จะประมาณไม่แตะร้อยแต่ถ้าใครมีความร้อนมีปัญหามันจะ heat ได้ง่ายแล้วก็เกินร้อยเวลารถติดในเมืองพวกนี้นะครับก็ต้องเป็นจุดที่ควรระวังนิดนึงละกันส่วนเรื่องของช่วงล่างแน่นอนว่าคันนี้เป็นช่วงล่างแบบแหนบนะครับเป็นแหนบข้างหลังต้องบอกว่าไม่คิดนะครับว่าแหนบมันจะทำรถยนต์ได้นุ่มขนาดนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ายหนึ่งที่จัดการระบบช่วงล่างแหนบได้ดีมากๆคือคันอื่นนะถ้าเราเป็นขับรถที่เป็นแหนบมาก่อนนะครับอย่างเช่น G-Wagon รุ่นก่อนๆเนี่ยนั่งข้างหลังมันจะเด้งมากๆเลยแต่ Jeep Cherokee คือเป็นรถแหนบที่นุ่มแล้วก็นิ่งมากๆคันหนึ่งนะฮะรวมถึงช่วงล่างไม่คิดว่าเป็นแหนบเลยจริงๆอยากให้มาลองกันจัดการเรื่องของน้ำหนักการถ่ายเทต่างๆได้ค่อนข้างโอเคครับแล้วก็เนื่องจากเป็น body แบบ monocoque ด้วย ทำให้ในการเข้าโค้งต่างๆก็ต้อง อาจจะแตกต่างจากพวกรถยนต์กระบะหรือว่ารถยนต์ เอส ยู วี รุ่นก่อนๆในยุคก่อนๆพอสมควรเลยในการเลี้ยวเปลี่ยนเลนต่างๆพวงมาลัยมันจะมีระยะฟรีเยอะมากๆนะครับเนี่ยสังเกตได้คือแบบมีระยะแบบเนี่ยเยอะมากคือเลี้ยวมันต้องกะระยะนิดนึงแล้วกันในการเข้าโค้งต่างๆเนื่องจากรถที่สูงก็อาจจะมีอาการโยนได้ง่ายนะฮะก็ต้องเป็นจุดที่ควรระวังนิดนึงในการเข้าโค้งความเร็วสูงแต่ถามว่ามันมั่นใจไหมบอกเลยว่าในการขับขี่ความเร็วร้อยนิ่งๆเนี่ยมันเป็นรถที่มีความมั่นใจมากๆคันหนึ่งนะครับผมคือเป็นรถมันหนักอยู่แล้วด้วยแล้วก็เนื่องจากขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยทำให้การขับขี่ต่างจังหวัดเป็นรถที่มีความมั่นใจมีความปลอดภัยมากๆ เมื่อเทียบกับ เอส ยู วี ญี่ปุ่นด้วยกันแม้แต่ยุคนี้หรือว่ายุคก่อนๆคันนี้มีความแบบขับขี่แล้วมันมั่นใจอ่ะแอดมินรู้สึกปลอดภัยในการขับขี่คันนี้มากกว่าซะด้วยซ้ำแล้วก็ระบบขับสี่ของตัว Jeep เองถือว่าขึ้นชื่อมากๆในเรื่องของ Quad Trac ก็เป็นการจัดการถ่ายเทน้ำหนักสี่ล้อได้ค่อนข้างดีนะคะเป็นจุดหนึ่งและการที่อาจจะทำให้การบำรุงรักษามันเยอะขึ้นแต่การขับขี่มันก็ดีขึ้นตามไปด้วยนะครับในจุดนี้นะก็ถือว่าเป็นรถที่เซตมาเหมาะสำหรับการสายลุยขับขี่ทางไกลซะมากกว่าแต่การเปลี่ยนเลนในระยะสั้นๆหรือว่าอย่างเงี้ยมันก็มีความไวนะฮะแต่ระยะฟรีของพวงมาลัยอย่างที่บอกไปมันจะเยอะเนี่ยคือมันมีระยะฟรีเยอะมากๆเหมือนกัน ครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ เจ คันนี้ก็ออกมาเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ ตอนเปิดตัวก็ราคา สองจุดหก สองจุดหนึ่ง ล้านไม่แน่ใจเพราะแอดมินไม่แน่ใจตอนนั้นมันราคาเท่าไหร่แต่ราคาประมาณ สอง ล้านกว่าๆก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่พรีเมียมคันหนึ่งในสมัยนั้น แต่ตอนนี้มันเป็นราคาประมาณ สองสาม แสนแล้วหลายคนจะสนใจว่าเฮ้ยซื้อมาสะสมซื้อมาใช้งานไว้ลุยจะเป็นยังไงกันบ้างไหมยังไง มีงานออกแบบอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน แน่นอนว่าก่อนอื่นเลยคันนี้ซื้อมา สองสาม แสนนะครับแต่ต้องเผื่อเงินไว้สำหรับการซ่อมแซมการบำรุงประมาณอีกเท่าหนึ่งของตัวรถคันนี้ก็ทำไป สองแสน กว่าแล้วครับทั้งเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรมากมายเยอะแยะเลยคันนี้ถ้าซื้อมาก็ต้องแนะนำอย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนเรื่องของของเหลวน้ำมันต่างๆเช็คให้ดีนะครับไล่ถ่ายให้หมดดูเรื่องของพัดลมเซ็นเซอร์ flywheel ระบบระบายความร้อนต่างๆการสตาร์ทการจุดระเบิดพวกนี้คือเน้นย้ำว่าให้ดูแลให้ดีๆเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดรวมถึงหม้อน้ำการพัดลมระบายความร้อนต่างๆแนะนำว่าให้เช็คแล้วก็ไล่เปลี่ยนให้ทั้งหมดจะขับได้ดีต้องบอกว่าคันนี้แอดมินใช้มามันไม่จุกจิกนะแต่แค่ไล่เปลี่ยนให้มันครบให้มันจบตั้งแต่แรกมันจะใช้งานได้ยาวๆเลยในเรื่องของงานออกแบบเรามาดูครับภาพรวมก็คงเป็น Jeep คลาสสิกความเหลี่ยมความสันความมัดทะมัดทะแมงบอกเลยว่าจัดเต็มคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วจากรุ่นเหลี่ยมๆนะครับทั้งมีความโค้งมนมากขึ้นกระจังหน้าเอกลักษณ์ของทาง Jeep ที่เห็นมาแต่ไกลก็ยังคงใส่เข้ามาให้โลโก้ Jeep อยู่ตรงนี้กระโปรงหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ก็ยังคงมีความเหลี่ยมอยู่นะแต่พอมาอยู่ข้างล่างนั้นก็จะมีความโค้งมนมากขึ้น นี่ส่วนไฟหน้าต่างๆนะของเดิมเป็นแบบฮาโลเจนนะครับอันนี้เปลี่ยนเป็นโคมของอเมริกาก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แล้วอันนี้ก็จะเป็นสั่งซื้อเอาได้ครับจากเมืองนอกส่วนไฟนี้เป็นไฟเดิมนะไฟเลี้ยวสองดวงพร้อมกับไฟทับทิมด้านข้างตรงนี้ก็ใส่เข้ามาให้ส่วนด้านล่างลงมานั้นเราจะเห็นว่าที่จริงเป็นไฟตัดหมอกนะครับแต่อันนี้เปลี่ยนมาเป็นไฟ daytime running light ก็มีความสว่างพอสมควรเลยแล้วก็กันชนตรงนี้จะเป็นไฟเบอร์นะครับผมนี่ส่วนนี้จะเป็นเหล็กนะฮะก็ยังคงมีความทันสมัยเข้ามาบ้างนะครับมีความโค้งมนมากกว่ารุ่นเดิมๆส่วนด้านล่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นป้ายทะเบียนแล้วก็เป็นที่กันฝุ่นกันอะไรกันหินกระเด็นเล็กๆน้อยๆนะครับแน่นอนว่าการออกแบบรถจี๊ปนะครับมันจะเน้นในเรื่องของ overhang ด้านหน้าให้มันสั้นเพื่อที่เวลาลุยหรือหน้าที่ไม่เยอะหน้ามันจะไม่โดนพื้นนะครับก็เป็นการออกแบบของมันนะฮะส่วนกันชนนี้แอดมินก็มาติดเพิ่มเองครับตอนน่าจะมากับรถนะครับตอนยุคนั้นก็มาติดเพิ่มนะฮะแล้วก็มีไฟสปอตไลท์สำหรับส่องเวลาลุยกลางคืนเสริมเข้ามาตรงนี้อันนี้ก็เป็นติดเพิ่มทั้งหมดเลยแน่นอนว่าในด้านหน้านั้นเราจะเห็นว่ามีความเหลี่ยมมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับหลายคนจะคุ้นเคยดีไซน์แบบนี้มาบ้างนะฮะก็ถือว่าส่วนตัวแอดมินว่ามันคลาสสิกดีนะแม้จะดูแบบไม่ได้ทันสมัยมากนะแต่มองแล้วรู้เลยไกลๆว่ามันเป็นจี๊ปนะครับผมมาที่ด้านข้างเส้นสายเหลี่ยมชัดเจนนะครับตรงนี้พร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างซึ่งอันเดิมจะเป็นสีส้มอันนี้แอดมินเปลี่ยนเป็นสีขาวพร้อมกับหลอด แอล อี ดี นี่ก็ถือว่ามีไฟใส่เข้ามาให้นะคะส่วนด้านล่างตัวล้อนี่เรามาดูล้อกันดีกว่า ล้อคันนี้ต้องบอกว่าล้อลายเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมก็เป็นขอบ สิบห้า นิ้ว ลายคล้ายๆกับ บี บี เอส บอกเลยว่าเป็นล้อติดรถที่สวยมากๆในยุคนั้นนะ แล้วก็ถือว่าทันสมัยเพราะว่ามีการเล่น two-tone นะครับเป็นสีโครเมียมเงาเงาปัดบัดแบบสีเงินเงินนะฮะแต่ด้านในเป็นสีเทาเข้มก็ถือว่าเฮ้ยสวยกว่าล้อรถใหม่ๆอีกหลายๆคันเลยในยุคนี้นะอันนี้ถือว่าออกแบบได้ดี แต่คันนี้แอดมินยกขึ้นมา สอง นิ้วโดยการรองก้อนนะครับทำให้ตัวรถมันสูงกว่ามาตรฐานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตัวยางใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นตัว สามสิบคูณเก้าจุดห้า นะครับผม แล้วก็ถือว่าขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การลุยการขับขี่นั้นอาจจะกินน้ำมันมากขึ้น แต่ก็มันดูลงตัวดูสวยมากขึ้น เป็นยาง เอ ที นะครับ ก็เปลี่ยนกันได้นะ ส่วนด้านข้างนี้ก็เรียบๆครับ เส้นสายเรียบๆตรงๆเลย พร้อมกับเขียนว่าเชโรกีนะครับ ที่กันกระแทกเวลาเปิดประตูก็ใส่เข้ามาให้ แล้วก็ตัวรถจริงๆอ่ะมันค่อนข้างสูงนะ แต่นี่คือมีบันไดเข้ามาก็ทำให้ขึ้นลงง่ายขึ้น แต่ถ้าใครสายลุยก็จะเอาออกไปนะครับ เพื่อเวลาเจอดินเจอคนหรือว่าเจอเนินพวกนี้มันจะไม่ค่อยติดก็ถือว่าแล้วแต่แล้วแต่ชอบละกัน กระจกมองข้างนั้นก็เป็นแบบพับมือนะครับผมไม่มีอะไรทั้งนั้นก็เป็นปกติของบรรดารถยนต์สายลุยพวกนี้ กระจกต่างๆค่อนข้างเล็กครับ เน้นเรื่องของความปลอดภัยสมัยก่อนนะ มันจะแบบเน้นให้ body มันดูแบบถึกๆบึกบึนหน่อยนะครับแต่กระจกจะไม่ได้กว้างมากนักนะครับนี่รวมถึง rack หลังคานี้ก็จะมีมาให้นะครับ แต่ข้างบนนี้ก็เป็นตัวเสริมที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ถือว่ามันไม่ได้ใหญ่โตอะไรครับ แถวสองก็ประตูเล็กๆอย่างนี้ เปิดขึ้นลงได้อาจจะลำบากนิดนึงละกันในการขึ้นลงถ้าเป็นผู้ใหญ่นะ ส่วนกระจกด้านข้างต่างๆนั้นก็ออกแบบแนวเหลี่ยมๆครับในสมัยนั้นก็จะเน้นเรื่องของความเหลี่ยมความเป็นแบบเรียบๆซะมากกว่าไม่ได้มีเส้นสายโค้งหยึกยืออะไรมากนักนะครับในรุ่นนี้ แล้วก็ที่ต้องควรระวังของ เอ็กซ์ เจ ก็คือราวระบายน้ำตรงนี้ครับมันจะมีสนิมได้ง่ายก็ต้องดูแลกันนิดนึงนะเพราะว่าสมัยก่อนมันจะยังไม่มีระบบระบายน้ำอะไรเยอะแยะมากมายครับก็จะน้ำไหลมาแล้วก็จะไหลลงมาด้านข้างตรงนี้ส่วนนี้ก็เป็นโลโก้ สี่ เอ็กซ์ สี่ ฝาน้ำมันถังน้ำมันก็เติมน้ำมัน เก้าสิบเอ็ด ตอนนี้ไม่มีค่อยมีแล้วก็จะเป็นเบนซิน เก้าสิบห้า ล้วนๆจะดีกว่านะครับถังน้ำมันก็จุประมาณ เจ็ดสิบห้า ลิตร ก็เต็มถังก็ประมาณ สองพัน สามพัน ได้แล้วแต่ราคาน้ำมันนะครับประมาณ สองพัน แล้วกันเต็มๆส่วนที่ด้านท้ายนั้นเราจะเห็นว่าตรงนี้ก็มีการเสริมกันชนเข้ามานี้ครับก็ออกแบบดูดีสวยงามนะเป็นไฟเบอร์เสริมเข้ามาแต่ตรงนี้เป็นเหล็กครับนี่ เราจะไม่ค่อยเห็นวัสดุแบบนี้แล้วในรถสมัยใหม่นะแต่นี้เป็นไฟเบอร์ นี้เหล็ก ก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงเป็นรถที่แข็งแรงมากๆคันหนึ่งแล้วก็หนักมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไฟท้ายก็เป็นโฉมมนก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยแล้วก็ไฟตัดหมอกหลังอันนี้ต้องมาใส่เพิ่มเอานะเพราะว่าเดิมๆจะมีแค่เบ้ากับสวิตช์มาให้อันนี้ก็มาใส่เพิ่มเอาได้นะครับซื้อหลอดมาใส่ซื้อสวิตช์มาใส่ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ที่แนะนำอย่างหนึ่งก็คือควรเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับผมเพื่อมันรักษาโคมแล้วก็ขั้วจะไม่ละลายอันนี้คือแนะนำมากๆเลยใครซื้อ เอ็กซ์ เจ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับจะดีกว่าส่วนออกแบบด้านท้ายนั้นก็ยังคงมีความเหลี่ยมมากๆครับมันจะคล้ายๆกับรถกระบะไปสักเล็กน้อยแล้วกันแต่ก็ในยุคนั้นก็ถือว่าโอ้ยสวยนะดูคลาสสิกเหมือนกันนะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้พร้อมกับที่ฉีดน้ำนะครับแล้วก็กรอบตรงนี้จริงๆจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่แอดมินเปลี่ยนเป็นโครเมียมนะครับให้มันดูมีอะไรมากขึ้นส่วนกล้องมองหลังนี้แอดมินมาติดเพิ่มนะในสมัยนั้นมันคงไม่มีกล้องมองหลังมาให้นะฮะการเปิดฝาท้ายก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับดึงเปิดปิดได้นะครับก็เป็นปกติไม่มีอะไรมากนะในส่วนด้านท้ายรถท่อเสียงก็โชว์เดิมๆดิบๆอย่างนี้เลยอันนี้มาติดเพิ่มเองสำหรับกันชนด้านหลังเป็นที่ลากเรือนะส่วนที่ลากรถจริงๆจะมีตรงนี้มาให้ด้วยเสริมเข้ามาภาพรวมตัวรถก็ถือว่า มันเน้นความคลาสสิกอะเน้นความเหลี่ยมอาจจะไม่ได้แบบเส้นสายหวือหวาแบบสมัยนี้นะครับแต่เน้นความแบบเฮ้ยดูไกลๆแล้วรู้เลยว่ามันคือจี๊ปอะหลายคนก็คงมองออกกันนะครับว่าเส้นสายเหลี่ยมๆกระจังหน้าซี่แนวตั้งหลายๆซี่แบบนั้นแล้วก็รูปทรงเหลี่ยมๆแบบนี้มันคือจี๊ปแน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งความคลาสสิกและการขับคนที่ชอบจี๊ปเขาก็แบบหาซื้อมาสะสมซื้อมาแต่งซื้อมาใช้งานกันนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนิดนึงว่าข้างในมันจุได้ประมาณไหนครับเรามาดูนะครับฝาท้ายก็เป็นระบบมือดึงนะครับผมก็เป็นโช้คปกตินะครับไม่ใช่ไฟฟ้าเหมือนสมัยนี้นะฮะก็พอเข้าใจได้รถก็ยี่สิบปีแล้ววัสดุต่างๆนั้นก็ เมกันน่ะมันจะไม่ได้เน้นเรื่องวัสดุมากนะแต่เน้นเรื่องของความทนทานซะมากกว่ามันจะไม่เหนียวไม่ไม่ติดมืออะไรแต่มันจะเน้นแบบดิบๆพวกนี้ครับมันก็พอเข้าใจได้ละกันด้านหลังก็จุเยอะพอสมควรนะอันนี้คือแอดมินติดถังแก๊สเก้าสิบหกลิตรนะครับผมเพื่อขับขี่ที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นเมื่อเทียบกับน้ำมันแต่ก็จะกินพื้นที่พอสมควรทำให้มันเหลือแค่นี้เท่านั้นเลยแนะนำว่าให้ติดเป็นชั้นแบบนี้เสริมเข้ามาจะดีกว่าเพื่อขนของได้มากขึ้นนะครับอันนี้มันก็ติดเสริมเข้ามาก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะถ้าไม่มีอันนี้มันจะขนของได้ค่อนข้างน้อยครับก็ส่วนล้ออะไหล่นะครับจริงๆมันจะใส่เข้ามาให้ในด้านหลังไอ้มินก็เอาออกไปเพื่อที่ขนของได้เยอะที่สุดแล้วก็ล้อไหล่มันจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับในยางขนาดใหญ่ๆแบบนี้มันจะไม่ค่อยมีผลมากนักเวลารั่วสามารถขับต่อไปได้ไปเปลี่ยนยางตามร้านได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนล้อนะครับผมส่วนด้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมีลำโพงหลังเสริมเข้ามาด้านบนเท่านั้นแล้วก็ไฟเพดานใส่เข้ามาให้นี่เพราะว่าลำโพงตรงประตูข้างหลังจะไม่มีนะครับจะมีแค่ในด้านหลังตรงนี้เท่านั้นนะนี่ประมาณนี้ละกันในส่วนของพื้นที่ฝาท้ายของเจ้า เอ็กซ์ เจ คันนี้ การพับเบาะจริงๆมันพับได้นะแต่พับแบบทั้งหมดเลยชิ้นเดียวจบพับลงไปเลยไม่มีการแยกซ้ายขวาอะไรเป็นอาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายมากนักนะครับผมไม่มีการพวก kick sensor อะไรไม่มีครับเตะรถก็เจ็บเองนะครับไม่มีการเปิดเองอะไรทั้งนั้นเลยก็ประมาณนี้ละกันเราไปดูพื้นที่นั่งข้างในกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรเมื่อนั่งบนรถแล้วก็ต้องบอกว่า มันค่อนข้างแบบอาจจะดูเล็กนิดนึงนะครับเพราะว่ามันรถสมัยก่อนแล้วก็ตัวนี้มันจะเน้นในเรื่องของการลุยพวกนี้ทำให้ body มันจะค่อนข้างกระชับกับตัวไม่ให้มันโยกเยอะเกินไปนะฮะส่วนการออกแบบกระจกต่างๆก็เหลี่ยมๆชัดเจนนะครับขอบกระจกค่อนข้างบางเพื่อให้มองเห็นเวลาลุยเวลาได้ดีที่สุดนั่นเองส่วนการนั่งนั้นเราดูการนั่งกันนิดนึงพื้นที่ headroom เหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับแล้วก็ส่วนขานี้อาจจะค่อนข้างแน่นนิดนึงอ่ะคือระยะห่างไม่ได้เยอะมากครับขวาเลยวางได้เท่านี้แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรบังหัวเข่านี่ถือว่าค่อนข้างดีการวางแขนต่างๆนั้นอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้ก็ถือว่าแอดมินนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนั่งตัวนี้ขับได้สบายๆแต่เบาะมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับในการนั่งทางไกลก็เป็นจุดที่ขอบ่นนิดนึงแล้วกันเพราะว่าตัวเบาะของตัวแกรนด์เชอโรกีอาจจะนั่งสบายกว่าเยอะมากๆก็ตัวนี้เบาะค่อนข้างธรรมดาแล้วก็เบาะหนังมันค่อนข้างแข็งไปนิดนึงวัสดุเป็นหนังแท้นะแต่เป็นหนังของประเทศไทยจะแตกต่างจากตัวหนังของเมืองนอกตัวนั้นจะดีกว่าเยอะมากๆเลยก็ถือว่ากลางๆแล้วกันในส่วนของตัวเบาะนะส่วนฟีเจอร์นี้มีหลายส่วนที่ต้องบอกว่าเฮ้ยรถยี่สิบปีที่แล้วมันใส่เข้ามาให้ด้วยอย่างแรกมาดูพวงมาลัยกันนิดนึงพวงมาลัยนี้แบบกลมๆใหญ่ๆนะครับสองก้านแต่มี Cruise Control ใส่มาให้ด้วยนะครับนี่กดตรงนี้ได้เลยนะครับเฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ใช้บ่อยมากแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะฮะส่วนการควบคุมต่างๆนั้นก็ไม่มีอะไรยากครับก็ใช้งานปกติเลยไฟฉุกเฉินตำแหน่งแปลกประหลาดนะครับอยู่ตรงนี้ นี่แอบใช้ยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ชิน ส่วนพวงมาลัยสามารถขึ้นลงได้ด้วยนี่รถสมัยก่อนก็ปรับได้นะครับนี่ก็สมกับราคาสองล้านในสมัยนั้นละกันหน้าปัดเป็นแบบเข็มเยอะแยะมากมายมีบอกแบตเตอรี่น้ำมันความร้อนเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเครื่องมาให้ครบพร้อมกับมี trip reset มาให้พร้อมกับเข็มสูงสุดที่สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนคอนโซลกลางนั้นก็เปลี่ยนแปลงจากตัวโฉมเหลี่ยมเยอะมากๆนะมันมีความโค้งมนมากขึ้นดูทันสมัยมากขึ้นช่องแอร์กลางนี้เสริมเข้ามาก็มุมมองดีขึ้นนะมุมแบบมุมอากาศนะดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆว่าปรับได้อิสระมากขึ้นส่วนจอนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้แอดมินติดกล้องหลังแยกเองต่างหากนะเครื่องเสียงก็เปลี่ยนใหม่แล้วครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเปลี่ยนเป็นแบบหนึ่งดินก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบหน้าจอโผล่ขึ้นมาก็ได้แล้วแต่แอร์เป็นแบบ manual ที่มี auto อะไรครับปรับพัดลม หนึ่งถึงสี่ ได้อากาศไหลเวียนในรถปรับฮีเตอร์ความเย็นได้ทั้งหมดเรียบๆง่ายๆ basic basic ปรับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังไฟตัดหมอกหน้าไล่ฝ้าหลังปรับตรงนี้แต่ที่ชอบคือมีช่องจุดบุหรี่มาให้สองข้างเป็นจุดบุหรี่แล้วก็สิบสองโวลต์ทำให้ชาร์จมือถือได้แบบจัดเต็มเลยครับในส่วนนี้นะแล้วก็อีกชอบหนึ่งคือตัวเกียร์โฟร์นะครับเกียร์สำหรับการปรับเปลี่ยนเป็นสี่ล้อสองล้อสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องจอดนะครับสามารถปรับเปลี่ยนขณะขับได้เลยนะครับถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆแล้วก็ระบบขับสี่ของจี๊ปถือว่าขึ้นชื่อมากๆในสมัยนั้นแล้วก็รวมถึงยุคนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เบรกมือนี้ก็เป็นเบรกมือปกตินะครับนี่ พร้อมกับสวิตช์เปิดปิดแอร์ด้านหลังเฮ้ยอันนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยในรถสมัยก่อนบอกเลยว่าล้ำมากๆที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับผมพร้อมกับตรงนี้เป็นที่เขี่ยบุหรี่แล้วก็เกียร์มาตรฐานที่วางแขนก็เป็นมีอย่างนี้มาให้นะครับก็วางปกติดีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือในเรื่องของแผงบังแดดแผงบังแดดตัวนี้มันสำคัญแล้วก็พิเศษยังไงในยุคนี้เราเห็นคันไหนบ้างครับที่มันสามารถปรับระดับไฟแผงบังแดดได้เฮ้ยอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าไม่คิดว่าสมัยก่อนจะมีใส่เข้ามาให้แล้วก็มีที่ปิดพร้อมกับไฟสองข้างเฮ้ยอันนี้คือแบบพรีเมียมมากอ่ะอยากชอบมากเลยฟีเจอร์นี้อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนี่เฮ้ยถือว่ามันโอเคนะนี่ถือว่าสวยเลยแหละแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยอีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือมันมีหน้าจอ Information Display ใส่เข้ามาให้ในด้านบน จะมีในส่วนของเข็มทิศอุณหภูมิภายนอกตัวรถและสามารถปรับดูในเรื่องของระยะทางการขับขี่อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับผมก็บอกเป็นกี่ลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรก็จะมาหารกันได้ก็สามารถขับ Eco ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมรวมถึงระยะทางที่แบบว่าขับได้อีกเหลือเท่าไหร่ในตัวรถคันนี้แล้วก็บอกระยะเวลา อี ที ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถปิดได้ด้วยแล้วก็จะมีที่เก็บแว่นนะครับให้มาให้ในด้านบนแล้วก็ที่กดเวลาเปิดปิดประตูไฟฟ้าก็จะใส่เข้ามาให้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็มีไฟเปิดปิดกดตรงสวิตช์ได้นะฮะเนี่ยอันนี้เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ใหม่แล้วทั้งหมดนะครับเพื่อถนอมตัวโคมด้วยอันนี้แนะนำให้เปลี่ยนกันแต่ก็นำแบบถือว่ายังล้ำสมัยนะกดตรงที่ตัวไฟได้เลยไม่ต้องมีสวิตช์อะไรแยกนะครับแล้วก็ในเรื่องของไฟคันนี้ก็จะมีไฟส่องเท้ามาให้ด้วยนะจากโรงงานเฮ้ยบอกเลยว่าบอกเลยว่าไฟส่องเท้ามันใส่เข้ามาให้นะครับก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ค่อนข้างดีนะในส่วนของรถคันนี้ในอายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับก็ใส่มาให้ทั้งสองข้างเลยแล้วก็ตัวเบาะอย่าลืมตัวเบาะนั้นลืมพูดไปนิดนึงก็คือเป็นเบาะไฟฟ้านะครับหลายทิศทางมากๆนะครับขึ้นลงได้หน้าหลังขึ้นลงได้ตรงนี้ขึ้นลงขึ้นลงยกเบาะทั้งหมดได้ถือว่าเป็นเบาะไฟฟ้าหกทิศทาง แต่ตัวพนักพิงตรงนี้จะเป็นแบบปรับมือนะครับ ก็เนี่ยเป็นปรับมือปกติเลย แต่ไฟฟ้าในส่วนของตัวขึ้นลงหน้าหลังยกขึ้นยกลง ถือว่าเป็นทิศทางที่เยอะมากๆนะครับ ก็เต็มเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่มีระบบด้านหลังอะไรใส่เข้ามาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของพื้นที่นั่งด้านหลังกันสักเล็กน้อยนะครับ การขึ้นแถวสองนั้นก็ต้องบอกว่าเนื่องจากรถมันสูงแล้วก็ประตูมันเล็กอาจจะขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลำบากมากนะ แต่ผู้ใหญ่บอกเลยว่าอาจจะลำบากมากๆเนี่ยครับ มันก็ เล็กๆแล้วกัน มันไม่ได้มีพื้นที่กว้างขวางอะไรมากนะสำหรับแอดมินที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ legroom นี้เหลือประมาณนิดนึง อันนี้ปรับที่แอดมินขับเมื่อกี้ headroom ก็เหลือหนึ่งกำปั้นนะครับ คือเบาะก็ชันๆนิดนึง แต่ตัวเบาะนี้สามารถให้มันลดปรับระดับขึ้นนิดนึงได้นะครับ เพราะว่าเดิมๆของมันจะชันกว่านี้แอดมินไปดึงให้มันถอยหลังได้มากขึ้น ก็ให้ช่างเขาปรับให้ได้ ไม่มีที่วางแขนไม่มีอะไรครับ เบาะพับชิ้นเดียวทั้งหมด ประตูก็เป็นไฟฟ้านะครับ มีกดปุ่มล็อกเข้ามาให้ปกติ แล้วก็มีที่วางแขนขนาดจิ๋วใส่เข้ามาให้วางแขนไม่ได้นะครับ ก็ไว้จับเปิดปิดประตูแล้วกัน แล้วก็ไม่มีส่วนของลำโพงอะไรใส่เข้ามาให้นะครับผมนี่ แต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือในส่วนของคอนโซลกลาง รถ ยี่สิบ ปีที่แล้วมีแอร์หลังมาให้ เฮ้ย อันนี้ถือว่าดีนะฮะ ในรถสายลุยแบบนี้ แล้วก็สามารถปรับพัดลมได้ด้วยนะฮะ เอ้ย แถวสองปรับพัดลมได้ หาที่ไหนได้นะครับ ในรถสมัยนี้ บอกเลยว่าต้องเป็นพวกระดับซีรีส์เจ็ดพวกนั้นเท่านั้นเลย ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่แอดมินชอบนะสำหรับคันนี้ในราคาตอนนี้ก็ สองถึงสาม แสน ถือว่าฟีเจอร์มันเยอะเกินราคาของมันมากเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ในการขับขี่ในการนั่งแถวสองตรงนี้ แต่อาจจะเล็กไปนิดนึงอ่ะ เนี่ยมันจะรองรับต้นขาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วก็อาจจะอึดอัดถ้านั่งทางไกลนานๆ แต่คนตัวเล็กๆก็อาจจะพอไหวนะครับ หรือไม่ก็นั่งแบบเอียงๆนิดนึงอย่างเงี้ย ก็แบบพอได้ละกันสำหรับแถวสองคันนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันเข็มขัดมีมาให้สามตำแหน่งครับ ตรงกลางก็มีมาให้ แต่จะซ่อนอยู่ใต้เบาะสามารถพับเบาะเพื่อพับเบาะนอนได้ทั้งหมดเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแถวสองของเจ้า Jeep Cherokee เอ็กซ์ เจ คันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวคร่าวๆของเจ้า Jeep Cherokee เอ็กซ์ เจ ปี สองพันหนึ่ง แน่นอนว่าตัวรถในราคาตอนนี้ สองถึงสาม แสนก็ถือว่ายังพอน่าเล่นพอใช้งานได้ แต่เตรียมงบไว้อีก สองแสนสำหรับการซ่อมบำรุงปรับเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมดของตัวรถนะครับ เรื่องความร้อนสำคัญเป็นที่หนึ่ง เรื่องระบบเกียร์ระบบขับเคลื่อนก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็เช็คเรื่องของระบบของเหลวน้ำมันต่างๆให้มันเป็นของใหม่ทั้งหมดก็จะดีขึ้นพัดลมไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันเป็นของใหม่หรือว่าหามือของมือสองได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็อะไหล่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่จุกจิกนะ คืออะไหล่หลายส่วนนะมาใช้ของรถญี่ปุ่นได้ อย่างเช่นคันนี้แอดมินก็เปลี่ยนปั๊มเบรกเป็นของ โตโยต้า กองเกียร์ของนิสสันอย่างเงี้ยก็สามารถ adapt ได้ มันไม่ได้แพงแบบที่คิดนะฮะ ถ้าเจอช่างดีๆบอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆคันหนึ่งอะไหล่ adapt ได้หมดทั้งหมดเลยเบรกหลังแอดมินของเดิมเป็นแบบดรัมเบรกแอดมินก็เปลี่ยนเป็นดิสเบรกของตัวรถญี่ปุ่นก็เอาใส่เข้ามาได้ก็คือทั้งคันมันสามารถ adapt ได้เยอะมากๆครับ มันไม่จุกจิกอะไหล่ไม่ได้แพงแบบที่คิด แต่รถมือสองก็ต้องทำใจในเรื่องของการซ่อมไว้แค่นั้น แต่ไม่ได้จุกจิกแบบรถไฟฟ้าเหมือนรถระบบไฟฟ้าสมัยก่อนที่มันเยอะแยะมากมายพวกนั้นนะครับทำให้ภาพรวมแอดมินซื้อมามันก็ไม่จุกจิกมากนะ แต่ขอให้มันซ่อมให้จบก็พอแล้ว หรือว่าหาสภาพมือสองดีๆให้มันรู้จักคนใช้มาก่อนก็โอเคนั่นเองครับก็ประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ก็มีของ พี เอส Jeep Thailand ที่ เข้ามาเปิดในไทยอย่างเป็นทางการ ก็เอารถคันนี้มา service มาเช็ค มาอัปเดตซอฟต์แวร์ มาดูอะไหล่เปลี่ยนอะไหล่ได้แบบ official ของทาง Jeep เลยก็ถือว่าเป็นข้อดีมาก ๆ ที่ทาง พี เอส Jeep นำมาตั้งศูนย์ที่นี่นะครับผมก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากซื้อรถคันนี้ รถรุ่นนี้จะมีอะไรยังไงบ้างก็มาดูที่นี้ได้ มาสอบถามช่างที่นี่ได้ หรือว่าจะสอบถามแอดมินก็ได้นะว่าเฮ้ยอยากเปลี่ยนอันนี้หรือว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่ากังวลอะไรบ้างไหมนั้นก็ติดต่อแอดมินมาได้เลยครับก็เป็นมานี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวเจ้า Jeep Cherokee เอ็กซ์ เจ รถยนต์ของแอดมินเองหากมีข้อผิดพลาดประการใดวันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ